ສະບາຍດີ LT Vision.
ແຂວງອັດຕະปือ พบการลักลอบการขุดค้นแร่ผิดกฎหมาย ท่านวิทยาพรหมจันทร์ หัวหน้าแผนกพลังงานและบ่อแร่แขวงอัตตะปือเปิดเผยครับ ว่าแขวงอัตตะปือยังพบกลุ่มคนฉกฉวยโอกาสเข้ามาลักลอบขุดแร่ผิดกฎหมาย ซึ่งช่วงที่ผ่านมาองค์กรปกครองแขวง เมือง หน่วยงานพลังงานบ่อแร่ ออกคำสั่งประกาศ และแต่งตั้งคณะเฉพาะกิจขั้นแขวง เมือง รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร เพื่อดำเนินการร่วมกันลาดตระเวน ทั้งยังกักตัวผู้ละเมิดเข้ารับการอบรมตักเตือน และให้จ่ายค่าปรับ ทั้งนี้ครับยังมีการออกประกาศห้ามและกำหนดมาตรการแก่ผู้ละเมิด แต่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านบางคนร่วมมือปกปิดข้อมูลและให้การช่วยเหลือแก่กลุ่มผู้ละเมิด อีกทั้งบริเวณที่ลักลอบขุดแร่อยู่ในบริเวณตามตะเข็บชายแดนลาวเวียดนาม พื้นที่ทุรกันดารมีภูเขาสูง จึงทำให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐ และหน่วยลาดตระเวนพบปัญหาในการตรวจสอบ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี